Espresso ติดหูมากเลย
เออ
ติดหูสุดๆเลยอะนะครับ แล้วก็ <laughs> ประโยคประโยคแรกไงประโยคแรกสำหรับหลายคน <laughs> หลายคนก็แบบนะอาจจะฟังดูแบบทะลึ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้พูดได้เปล่า แต่คือพูดไปเถอะอะก็ไป
พูดไปเถอะพี่อั๋นไหนๆก็ไหนๆละ
ประโยคแรกภาษาอังกฤษเขาร้องว่า now he thinking of me เข้าใจไหม แล้วคำว่า now he มันก็เลยมีคนเอาไปล้อเลียนไงเออมันแบบมันแรงอ่ะ
เอา
เออ แต่คือแต่มันมันมัน
พี่อั๋นพูดแล้วน่ารักไม่เป็นไรหรอกถ้าหนิงพูดอาจจะดูหยาบ
คือนั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เพลงนี้ดังอ่ะพี่ต้องพูดตรงๆนะครับแต่แอบแอบตลกตลกนิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันเพลงเพลงมันดีจริงๆนะครับ คือมันติดหูหนักมาก แล้วก็พี่ว่าก็น่าจะได้รางวัลเยอะอ่ะปีนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันอ่ะอันดับสองคือ Beautiful Things ของ
ค่ะ
Benson Boone อันดับสามคือ Birds of a Feather ของ Billie Eilish นะครับ ซึ่ง Billie Eilish ดังมากอยู่แล้ว แต่พี่ก็ไม่รู้จักเพลงนี้
ค่ะ
พี่รู้จักเพลงที่เป็น soundtrack Barbie แล้วเขาชนะออสการ์นะฮะเพลงเดียวด้วย
เออ
อันดับสามคือ Gata Only พี่ก็ไม่รู้จักอีกอะของ Floyd Manor Chris เอ็ม เจ ไม่รู้จักเลยเห็นว่า อันดับสี่ Lose Control ของ Teddy Swims อันดับห้า End of Beginning ของ Djo ถ้าพี่อ่านผิดขออภัยจริงๆนะ
อ่าอันนี้โอเค
อันดับเจ็ดคือ Too Sweet ของ
สวิส
Hozier หรอ ไม่แน่ใจอีกแล้วว่า
โฮเชียร์
อันดับ อันดับแปดคือ One of the Girls ของ The Weeknd The Weeknd รู้จัก แต่ไม่รู้จักเพลงนี้
อ่า
อันดับแปดคือ Cruel Summer ของ Taylor Swift
อ่ะเพลงนี้ดังอยู่เพลงนี้ดังอยู่
และอันดับสิบนะรู้จักและชอบมากด้วย เนี่ยพี่รู้จักแค่อันดับหนึ่งกับอันดับสิบอันดับสิบคือ
ค่ะ
Die with Die with a Smile เพราะมากสำหรับพี่พี่
ค่ะ Bruno Mars Lady Gaga
ถ้าถ้าพี่พี่จะให้เพลงนี้เป็นเพลงแห่งปี อันนี้คือส่วนตัวนะ เพราะมากที่สุด เพราะแบบเปิด Green Wave ได้อะแบบเป็นบัลลาดระดับคลาสสิกของโลกเลยอะ
ขอสักท่อนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องต้องไปฟังจริง ๆ ดีมากเป็นเพลงเพราะมากเลยอืม
อืม
อ่ะลองดูแล้วก็ Die with Die with a Smile น่าจะทำลายสถิตินะฮะ เป็นเพลงที่คนฟังครบทะลุพันล้านเร็วที่สุดในโลกตอนนี้
อืม
สูงสุดเป็นระดับหนึ่งของโลก คือถึงพันล้านวิวสูงสุด เร็วที่สุดคือ Die with a Smile ของ Bruno Mars กับ Lady Gaga ถ้าใครอยากฟังฟังเพลงฝรั่งที่เพราะ เพราะแบบ เพราะแบบบัลลาดอะเพราะแบบเป็นเพลงเมโลดี้สวยๆ ร้องแบบร้องตามได้ เข้าคาราโอเกะร้องได้คือ Die with a Smile
อืม
Green Morning Show.